สวัสดีครับ เรื่องราวของผมเป็นเรื่องราวของตา ที่เกิดขึ้นมานานมากแล้ว ตั้งแต่เมื่อประมาณ60ปีก่อน ซึ่งในตอนนั้น เป็นช่วงที่ตายังเป็นวัยรุ่น อยู่ในวัยคึกคะนอง ก็เลยทำเรื่องราวบางอย่าง แบบที่ต้องบอกเลยครับ ว่าในครั้งแรกที่ผมได้ฟัง ผมก็ถึงกับขนลุก แล้วก็ไม่อยากเชื่อเลยว่า ตาของผม จะกล้าทำแบบนั้นจริงๆ เรื่องราวในตอนนั้น ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นเรื่องที่ผมฟังมาอีกที ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวของผมเอง แต่ผมก็พยายามเรียบเรียง เพื่อไม่ให้ตกหล่น แล้วก็ได้ใจความครบถ้วน เหมือนกับที่ตาเคยเจอมา ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น เมื่อประมาณสัก60ปีที่แล้ว ในตอนที่ตาของผม มีอายุประมาณ 19-20 ปี ตาก็มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าตาเรศ ซึ่งมีอายุเท่าๆกัน แล้วก็เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก จนหลังจากที่เวลาผ่านไป ตาก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ แต่ด้วยความที่ในสมัยนั้น ความเจริญยังเข้าไม่ค่อยถึง ไฟฟ้าก็ยังไม่มี ทีวีก็ไม่มีดู ก็เลยทำให้ตากับเพื่อน รวมทั้งทุกคนในชุมชน ก็จะต้องหากิจกรรม เพื่อจะทำในช่วงเวลากลางคืน และก็เป็นประจำ ที่ตาเรศมักจะชอบมาหาตา แล้วก็จะชวนกันออกไปข้างนอก คือทั้งไปหาปลา ทั้งไปยิงหนู หรือไปรับจ้างทำงานต่างๆ เช่นที่โรงงานอ้อย หรือว่าโรงสีข้าว เพื่อจะหาเงิน มาใช้จ่ายในแต่ละวัน แต่แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง คือจากที่ตาเรศมาหาบ่อยๆ มันก็กลับกลายเป็นว่า ในช่วงนั้น ตาเรศหายจากบ้านของตาไปเลย ไม่มาเหมือนที่เคยมา จนตาเองก็สงสัย แต่ก็พยายามไม่คิดอะไรมาก คิดว่าคงมีธุระ อีกสักพักก็คงจะกลับมา จนกระทั่งประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็ปรากฏว่า หลังจากที่ตาเรศหายไป ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ คือในช่วงหัวค่ำ ตาเรศก็เข้ามาหาตาที่บ้าน แล้วก็มานั่งคุยเหมือนกับไม่มีอะไร แต่จนถึงในช่วงหนึ่ง ในตอนที่ตาเรศจะกลับ ตาเรศแกก็พูดขึ้นมาว่า เอ็งอยากจะไปทำงานกับข้าไหม ข้ามีงานใหม่มาให้ทำ ซึ่งงานนี้เป็นงานง่ายๆ ทำแป๊บๆก็ได้เงินแล้ว แล้วถ้าอยากจะทำ เดี๋ยวเอ็งไปกับข้าก็ได้ ข้าคุยกับเขาเอาไว้แล้ว ว่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปอีกคนหนึ่ง เฮ้ย งานอะไรของเองวะ ผิดกฎหมายหรือเปล่า ถ้าผิดข้าไม่เอาด้วยนะเว้ย เดี๋ยวพ่อข้ารู้ ข้าโดนไม้ขัดหม้อแน่ๆ เออนะ ไม่ผิดหรอก ถ้าผิดกฎหมาย ข้าก็ไม่เอาเหมือนกัน ใครจะไปอยากอยู่ในคุกวะ แล้วงานนี้ไม่ยากด้วย แต่อาจจะต้องใช้ความกล้า ใช้ความใจถึงสักหน่อยหนึ่ง หลังจากที่ตาคุยกับตาเรศในวันนั้น ตาก็ตกลงครับ ว่าอยากจะลองไปทำงานด้วย แต่เมื่อถาม ตาเรศก็ไม่บอกว่าเป็นงานอะไร คือได้แต่บอกว่ามันเป็นงานง่ายๆ แต่อาจจะต้องใช้ความกล้า แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารับ แล้วพอไปถึง เดี๋ยวเองก็รู้เอง วันนั้นก็ผ่านไป จนถึงช่วงค่ำของอีกวันหนึ่ง ตาเรศก็มาตามนัดครับ แล้วตาของผมก็ซ้อนกันไป โดยที่ตาเรศบอกว่า ให้ตาหาหมวกมาใส่ ให้เอาผ้ามาคลุมหน้า แล้วก็แต่งตัวให้มิดชิดสักหน่อยหนึ่ง ซึ่งตาก็ทำตามนั้น แล้วก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ออกไป ในคืนวันนั้น ตาก็นั่งรถไปเรื่อยๆ จนเมื่อไปถึงจุดหนึ่ง พอเลี้ยวเข้าไปในทางทางหนึ่ง ตาของผมก็ถึงกับขนลุก เพราะว่าเส้นทางนั้น มันเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างไกลจากบ้านมาก แล้วอีกอย่าง ทุกๆคน รวมทั้งชาวบ้านก็รู้กันดีว่า ทางที่กำลังเลี้ยวเข้าไปนั้น เป็นเส้นทางที่มีคนฆ่ากันบ่อย มีการฆ่าปาดคอกันเป็นประจำ ตาก็เลยชวนตาเรศกลับ แต่ตาเรศก็บอกว่า ไม่ต้องกลัว ข้ามีของดี ยังไงพวกเราก็ปลอดภัย และหลังจากนั้นก็เลยต้องจำใจไปกันต่อ จนกระทั่งสักพักหนึ่ง เพื่อนก็พาเลี้ยวเข้าไปอีกทาง ซึ่งเมื่อเห็นแบบนั้น ตาก็ภาวนาเลยครับ ว่าขอให้ไม่ใช่ แบบที่ตัวเองคิด และคุณผู้ฟังครับ สุดท้ายในคืนนั้น มันก็เป็นแบบที่ตาคิดจริงๆ นั่นก็คือว่า ตาเรศพาไปจอดที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนั้นเป็นบ้านที่สร้างด้วยไม้สัก มีบันไดที่สูงมาก ใต้ถุนน่าจะสูงสัก4 เมตร และก็นั่นแหละครับ บ้านหลังนั้น มันก็เป็นบ้านของหมอผี เอาไอ้เวนไอ้เรศ เอ็งพาข้ามาทำไมวะเนี่ย เอ็งนี่มันหาเรื่องจริงๆเลย เออนะ ก็ข้าพามาทำงานไง งานนี้งานง่ายๆ แล้วก็เงินดีมากพอสมควรเลย และด้วยความไม่มีทางเลือก เมื่อมาถึงตรงนั้น ตาก็เลยเดินตามเพื่อนขึ้นไป แล้วเมื่อขึ้นไปถึง ตาก็พบว่า ข้างบนบ้านหลังนั้น บรรยากาศมันน่าขนลุกมาก แทบจะไม่ต่างจากบ้านหมอผีในหนัง มีแต่ควันธูปควันเทียน จนแสบหูแสบตาไปหมด และเมื่อเข้าไปถึงข้างใน เขาก็ให้ตาทั้งสองคน เดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง ที่มีหมอผีนั่งอยู่ ซึ่งหมอผีคนนั้น ตาเล่าให้ผมฟังว่า แกเป็นคนแก่หัวงอก ไม่ใส่เสื้อ ใส่กางเกงผ้าฝ้ายสีดำ ห้อยลูกประคำอยู่เต็มคอ แล้วในห้องที่แกนั่งอยู่ ก็มีแต่ของแปลกๆมากมาย บางอันก็เหมือนกับก้อนเนื้อ บางอันก็ดองอยู่ในโหล รวมทั้งมีพระพุทธรูป ที่ถูกจุดธูปเทียนบูชาอยู่ แล้วหลังจากนั้น หลังจากที่พวกตานั่งลง เขาก็ส่งมีดมาให้คนละเล่ม พร้อมกับตะปูคนละตัว แล้วก็เอาอะไรไม่รู้ครับ ลักษณะเป็นน้ำสีเหลืองๆ มีความใสคล้ายๆกับน้ำมัน แต่ก็มีตะกอนอยู่เล็กน้อย โดยที่เขาให้เอามาทาหน้าผาก ซึ่งมันเหม็นมากเลยครับ คือตาบอกว่า มันเป็นน้ำที่มีกลิ่นเหม็นคาว จนแทบอยากจะกลั้นหายใจ แล้วก็อยากจะล้างหน้าในทันที พวกเอ็งไปได้แล้ว คืนนี้ข้าขอ2 ชิ้น รีบเอามาให้ได้ก่อนเช้า ตอนนั้นตาของผมก็งงมาก ไม่เข้าใจว่าให้ไปเอาอะไร แล้วพอลงจากบ้านมา ตาก็ถามตาเรศเลยครับ ว่าเขาให้ไปเอาอะไร คือถ้าไม่บอก ตาก็จะไม่ไปด้วยแล้ว แล้วสิ่งที่ตาเรศบอกก็คือ ข้ามารับจ้างขุดกระดูก เพื่อจะเอากลับมาทำพิธี ซึ่งเขาให้ชิ้นละ10 กว่าบาท ซึ่งถึงตรงจุดนี้ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมจำราคาที่แท้จริงไม่ได้ ว่าตาเล่าว่าอย่างไร แต่ก็ชัดเจนที่ว่า เป็นจำนวนเงินที่มากในสมัยนั้น ตอนนั้นตาก็ขนลุก บอกว่าไม่อยากไป ไม่อยากจะทำงานนี้ แต่ตาเรศก็บอกว่า ยังไงก็ต้องไป ในเมื่อรับของมาแล้ว แล้วถ้าหากไม่ไหว ก็ทำครั้งนี้แค่ครั้งเดียว แล้วก็ไม่ต้องมาทำอีก สุดท้ายในวันนั้น ตาก็เลยสอนตาเรศไป แล้วตาเรศก็ขับไปที่ป่าช้า ซึ่งป่าช้าที่ต้องไปนั้น ก็ต้องขี่รถย้อนกลับมา เป็นป่าช้าในชุมชนแถวบ้านของตา ซึ่งก็เข้าใจได้เลยครับ ว่าทำไมถึงมาจ้างตาทั้งสองคน เพราะเขาคงตั้งใจ จะจ้างคนในพื้นที่ เพื่อที่จะทำงานได้สะดวก แล้วก็ทำงานได้รวดเร็วกว่า จนเมื่อกลับมาถึง ก่อนที่จะไปถึงวัด ตาเรศก็ตัดสินใจ จอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้ที่ปากทาง แล้วก็ชวนเดินเท้าเข้าไป โดยที่ให้เหตุผลว่า กลัวว่ารถจะเสียงดัง แล้วชาวบ้านจะออกมาดูกัน เลยทำให้หลังจากนั้น ตาทั้งสองคนก็เลยค่อยๆเดิน ซึ่งตาของผมบอกเลยครับ ว่าในขณะที่เดินไปนั้น ทุกอย่างมันน่ากลัวมาก ทั้งเสียงนกเสียงสัตว์ มันก็บินไปบินมาทั่วไปหมด แล้วก็มีเสียงเหมือนกับคนลากของ มีเสียงคนเดิน ซึ่งอาจจะเป็นเสียงลม ที่พัดใบไม้ แล้วก็ทำให้คิดไปเอง หลังจากนั้นก็เดินกันไปเรื่อยๆ จนในที่สุด เมื่อเดินเข้าไปถึงจุดหนึ่ง ตาเรศก็เดินไปที่หลังต้นไม้ แล้วก็เอาจอบที่แอบไว้2 อันออกมา คือจะเอามาให้ช่วยกันขุด แล้วหลังจากที่เดินไป ตาเรศก็เลือกเอาหลุมหนึ่ง และก็นั่นแหละครับ หลังจากที่เลือกได้ ตาเรศก็ท่องคาถา ซึ่งเป็นคาถาที่หมอผีสอนมา แล้วพอท่องเสร็จ ตาเรศก็ลงมือเลยครับ คือเอาจอบสับลงไปที่หลุมศพ แล้วด้วยความที่มาด้วยกันแล้ว ตาของผมก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ทำให้เสร็จๆไป ก็เลยตัดสินใจ ลงมือช่วยขุดในทันที จนเมื่อขุดเสร็จ ซึ่งสิ่งที่ต้องการก็คือ เขาให้เอากะโหลกหน้าผาก โดยที่วิธีการในตอนนั้น คือหลังจากที่ขุดเจอศีรษะ ตาเรศก็จะเอาตะปูเจาะ แล้วก็เอามีดหมอทุบ เป็นจำนวนทั้งหมด4มุม ก่อนที่จะเจาะไล่ลงมา เอาออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งมันก็ไม่ยากมากครับ เพราะศพที่ฝังมานาน ผมก็เดาว่า แคลเซียมน่าจะผุหมดแล้ว จนหลังจากนั้น เมื่อเวลาผ่านไปได้ประมาณ1 ชั่วโมง ตาทั้งสองก็ได้กระดูกชิ้นแรก แล้วก็เริ่มเดินหาชิ้นที่สอง จนหลังจากนั้นไม่นาน เมื่อเดินไปเจอศพที่น่าจะขุดง่าย ตาทั้งสองก็เริ่มลงมือ แล้วก็ขุดกะโหลกออกมาเหมือนเดิม ซึ่งศพที่สองนั้น ตาใช้เวลาน้อยกว่าปกติ เพราะว่าเริ่มคล่องขึ้นแล้ว ก็เลยเดินหาศพที่สาม โดยที่พูดคุยกันว่า จะเดินหาศพที่ดินนิ่มหน่อย จะได้ขุดกันไม่เหนื่อยมาก ทำให้หลังจากนั้น ตาทั้งสองก็เริ่มเดินลึกเข้าไป จนใกล้จะไปถึงวัด แล้วตาทั้งสองก็พบว่า ดินในจุดนั้น มันก็น่าจะนิ่ม แล้วก็ขุดไม่เหนื่อยมาก ตอนนั้นก็เลยลงมือขุดกันอีก ซึ่งด้วยความที่ดินมันนิ่ม ก็เป็นแบบที่คาดการ คือสับลงไปไม่กี่ที ก็ลงไปถึงส่วนที่เป็นศพ แล้วก็ได้เจาะกะโหลกมา จนกระทั่งมาถึงศพสุดท้าย ซึ่งเป็นศพที่สี่ ตาทั้งสองคน ก็เดินลึกเข้าไปอีกไม่ไกล แล้วก็ลงมือทำแบบเดิม เอา สู้หน่อยเว้ย ศพสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะได้รีบเอาของไปส่ง แล้วคืนนี้จะได้กลับไปพักกัน หลังจากที่ตาเรศพูดแบบนั้น ตาของผมก็พยักหน้า แล้วก็ลงมือขุดทันที แต่คุณผู้ฟังครับ ถึงจุดนั้นก็กลับผิดคาด เพราะดินที่กำลังขุด มันก็กลับแข็งกว่าปกติ แล้วเมื่อขุดลงไป ตาทั้งสองก็พบว่า ศพศพนั้น มันเป็นศพที่ยังใหม่ น่าจะเพิ่งฝังไปไม่กี่เดือน ก็เลยทำให้ศพนั้น ยังมีส่วนที่เป็นคนอยู่ แต่ด้วยความไม่มีเวลา ไม่มีทางเลือก เมื่อขุดมาแล้วก็ต้องเอา ทำให้หลังจากนั้น ในขณะที่เอาตะปูเจาะ ก็เลยต้องเจาะผ่านเนื้อลงไป ตรงบริเวณของหน้าผาก และก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่กระดูกยังแข็ง ก็เลยต้องตอกเสียงดัง แล้วก็ต้องใช้แรงมากกว่าเดิม จนเมื่อตอกไปได้สักพักหนึ่ง ถึงตอนที่ใกล้จะเสร็จ จวนจะครบทั้งสี่มุม ก็ปรากฏว่า สิ่งที่ไม่น่าเกิด มันก็ได้เกิดขึ้นครับ เมื่อในตอนนั้น ตาได้เห็นว่า มันมีไฟดวงหนึ่ง ที่สูงถึงประมาณเอว กำลังลอยเข้ามาจากไกลๆ แล้วก็ลอยตรงเข้ามา และก็นั่นแหละครับ เมื่อไฟดวงนั้นลอยเข้ามาใกล้ ตาทั้งสองก็ได้พบว่า ไฟดวงนั้นไม่ใช่ผี แต่น่าจะเป็นพระ ที่กำลังถือไฟฉาย แล้วก็กำลังเดินเข้ามา เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว รีบเลย พระวิ่งมานู่นแล้ว ไอ้พวกเปรต ไอ้พวกเดรัจฉาน มาหากินกับศพ เดี๋ยวพวกมึงจะไม่ตายดี ถึงตอนนั้น ตาอึ้งเลยครับ เมื่อได้ยินคำสาปแช่งของพระ แต่ตาก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากรีบตอกให้เสร็จ แล้วก็รีบหยิบกะโหลกออกมา ก่อนที่จะวิ่งหนีออกมากับตาเรศ จนในที่สุด ด้วยความที่ทั้งสองตายังหนุ่ม พระท่านก็วิ่งตามไม่ทัน แล้วตาทั้งสองคน เมื่อมาถึงปากทาง ก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ กลับไปที่บ้านของหมอผีทันที จนเมื่อไปถึง เขาก็ให้ตาขึ้นไป แล้วก็เข้าไปนั่งอยู่ในห้องเดิม แล้วหมอผีเขาก็ถามว่า ได้ของมาครบหรือไม่ ที่สั่งไปทั้งหมด2ชิ้น และก็นั่นแหละครับ มันทำให้ตากับตาเรศมองหน้ากัน แล้วก็นึกขำในใจ ว่าเขาสั่งทั้งหมดแค่2ชิ้น ไม่ได้สั่งถึง4ชิ้น ซึ่งตาน่าจะฟังผิด ไม่งั้นคงเสร็จตั้งนานแล้ว ไม่ต้องไปโดนพระวิ่งไล่ แล้วก็เสี่ยงอันตรายมากขนาดนั้น ซึ่งในตอนนั้นก็เลยเท่ากับว่าที่ตัวของตาเรศมีกระดูกอยู่ทั้งหมด3ชิ้น ส่วนที่ตามีอยู่1ชิ้น คือจากหลุมศพหลุมสุดท้าย ที่ตารีบหยิบ แล้วก็พากันวิ่งหนีออกมา ก็เลยกลายเป็นว่าตาเรศหยิบออกมา2ชิ้น แล้วก็ส่งไปให้กับหมอผี ซึ่งเขาก็รับเอาไป แล้วก็ส่งเงินให้มา ก่อนที่จะบอกว่าเดี๋ยวครั้งหน้า ถ้าหากว่าเขาอยากได้อีก เดี๋ยวเขาจะเรียกใช้ แล้วก็ขอบใจมากที่มาทำงานให้กับเขา หลังจากนั้นก็ลงมากัน แล้วก็จะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านทำให้ในตอนนั้นตาเรศก็หัวเราะออกมา แล้วก็บอกกับตาว่ากะโหลกศีรษะที่เหลืออยู่คนละอัน ให้เก็บเอาไว้สำรอง แล้วเดี๋ยววันไหนถ้าเขาเรียกไปรับงานอีก พวกเราจะได้ไม่ต้องไปขุด แล้วจะได้เอาให้เขาไปเลย ซึ่งตาก็โอเค แล้วตาเรศก็กลับมาส่ง ก่อนที่จะแยกย้ายกันไป ในเช้ามืดวันนั้น ตากลับมาถึงบ้านประมาณตี 5แล้วก็รีบเข้านอนทันที แต่แล้วก็ปรากฏว่าหลังจากที่ตานอนไป ในช่วงเวลาประมาณ7 โมง มันก็เกิดเรื่องขึ้นเลยครับ คือมีคนมาเรียกหน้าบ้าน แล้วก็ถามกับพ่อของตาว่า ลูกอยู่บ้านหรือไม่ แล้วเมื่อคืนไปไหนมา แล้วพอตาลุกขึ้นมาดู ตาก็ได้เห็นว่ามัคคนายกที่วัดได้มาตามหาว่าคนที่ไปขุดกะโหลกเป็นตากับเพื่อนใช่หรือไม่ แล้วด้วยความตกใจ ซึ่งในตอนนั้นแม้จะมีอายุไม่มาก แต่ก็ต้องบอกเลยครับ ว่าตามีลูกแล้ว2 คน และก็นั่นแหละครับ หลังจากที่ตาตกใจ แกก็เลยเอากะโหลกที่ได้มา ที่มีลักษณะเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ไปยัดไว้ใต้ที่นอนของลูก เพราะกลัวว่าเขาจะหาเจอ แล้วก็พูดจาเสียงแข็ง ว่าเมื่อคืนไม่ได้ไปไหน ไม่รู้เรื่อง ไม่ได้ไปทำอะไรทั้งนั้น และหลังจากนั้น เพื่อความบริสุทธิ์ใจ เขาก็เลยขอขึ้นมาบนบ้าน มาขอเปิดตู้เปิดลิ้นชักดู ซึ่งพ่อของตาก็อนุญาต และเมื่อเปิดดูจนครบหมด เมื่อรู้แน่ชัดว่าไม่มี เขาก็เลยขอโทษ แล้วก็บอกว่า สงสัยหลวงพ่อจะจำผิดไป คงเป็นคนจากบ้านอื่น ไม่ใช่คนในชุมชนนี้ จนเมื่อมัคคนายกกลับไป ตาก็เข้าไปนอนต่อ แต่แล้วก็ปรากฏว่า หลังจากนั้นอีกไม่นาน พ่อของตาที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าเมื่อคืนตาไม่ได้อยู่บ้าน แล้วหลังจากที่รู้ข่าวบางอย่าง พ่อของตาก็เดินเข้ามาถามว่า เมื่อคืนออกไปไหน ออกไปกับไอเรศใช่หรือไม่ แล้วในตอนนี้ ไอเรศมันเสียชีวิตไปแล้ว ในวินาทีนั้น ตาบอกว่าตาตกใจมาก ก็เลยรีบไปดูทันที จนเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ ตาก็ได้พบว่า ตาเรศเกิดอุบัติเหตุ แต่เอาศพลงมาแล้ว คือตาเรศขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนกับท้ายของรถขนอ้อย ที่จอดอยู่ข้างทางตอนเช้ามืด ตอนที่กลับไปจากบ้านของตา และศพของตาเรศครับ ได้อยู่ในลักษณะที่ว่า หน้าผากไปกระแทกกับท้ายรถ คือน่าจะชนเข้ามุมพอดี จนทำให้กะโหลกศีรษะยุบ แทบไม่ต่างจากศพที่เคยขุด ตอนนั้นตาเสียใจมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ จนกระทั่งกลับมาถึงบ้าน ตาก็ได้พบว่า ลูกสาวของตาทั้งสองคน ที่คนหนึ่ง3 ขวบ อีกคนหนึ่ง1 ขวบ ได้ร้องแบบไม่มีสาเหตุ คือร้องเหมือนกับหวาดกลัว ตาก็เลยสารภาพกับพ่อ ว่าเมื่อคืนไปทำอะไรมา แล้วก็เปิดที่นอน เพื่อหยิบชิ้นส่วนกะโหลกออกมา ถึงจุดนั้น ตาโดนด่าไม่มีชิ้นดีเลยครับ ที่ไปทำชั่ว แล้วยังเอามาซ่อนไว้กับลูก ก่อนจะถูกพ่อพาไปสารภาพ แล้วพระท่านก็เลยให้บวช ซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกันเลยครับ คืออีกศาลาหนึ่ง มีศพของเพื่อนที่เพิ่งตายไป ส่วนศาลาฝั่งตรงข้าม ก็คือตัวของตาเอง ที่กำลังโกนหัวบวช แล้วกำลังจะห่มผ้าเหลือง จนหลังจากที่บวชเสร็จ พระท่านเลยมาเล่าให้ฟังว่า สิ่งที่ท่านพูดออกไป ท่านไม่ได้พูดสาปแช่ง แต่สิ่งที่ท่านเห็น ท่านเห็นพวกตาตัวสูง ลักษณะคล้ายกับเปรต รวมทั้งหนึ่งตนไม่มีหัว แล้วเอาเข้าจริงๆ ท่านก็ไม่รู้ว่าใคร แต่ท่านก็มั่นใจเลยว่า คนทั้งสองคนนั้น น่าจะต้องถึงฆาตอย่างแน่นอน แล้วพระท่านก็ถามอีกว่า แล้วตารู้ไหม ว่าทำไมหมอผีเขาถึงจ้าง ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่า เพราะเขาไม่อยากทำเอง เพราะเขาไม่อยากเสี่ยง กับอะไรที่ถึงแก่ความตาย แล้วท่านก็ถามอีกว่า สุดท้ายก็เห็นแล้วใช่หรือไม่ ว่ามันเป็นอย่างไร สุดท้ายหลังจากนั้น ตาก็บวชอยู่ได้40กว่าวัน แล้วพอสึกออกมา ลูกสาวคนโตของตา ก็เสียตอนอายุ4 ขวบ ส่วนลูกสาวคนเล็ก ก็ต้องทนทุกข์ทรมาน ต้องกลายเป็นเด็กเห็นผี ต้องอยู่กับสิ่งเหล่านั้นมาตลอด และก็นั่นนะครับ ท่านก็คือแม่ของผมเอง ส่วนตัวของตา ปัจจุบันท่านเสียไปแล้วนะครับ แล้วท่านก็อยู่ที่ป่าช้าตรงนั้น แต่เป็นกระดูกอยู่ข้างกำแพง ไม่ได้ฝังเหมือนกับศพในอดีต เพราะตอนที่ท่านเสียไป วัดได้เปลี่ยนมาใช้เมรุ แล้วก็ใช้วิธีเผาหมดแล้ว